คนตอนนี้พวกข้าจะออกมาคนงอยู่เลยวันี้สูงตยาขนาดอไวเลยมัน่ให้น้อยวะต่มีที่ไหนสร้างที่ไหนบุญห่งจานีบุญหงจุกรมีมีสะบูเตียเียนแยมก็สระางบันะวน ทุกคนตอนนี้พวกเขากำออกมาหลังคงแฮมแล้วเนาะเตรียมตัวจะย่างไปกินข้าวที่ห้านบุญจากันเนาะห้างบุญจาก็นฝนตกอยู่เลยวะเนี่ทุกคนมดมันเลยให้ฝนตกวันนี้มันคืนวันเสาร์เป็นคืนที่มีฝน ข้ายุ่จะเข้าเวียดนามนะเราเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวพ่อจะย่างไปกินบุญจ่ากนันเนาะบุญจ่าน่าจะย่างไปทางบูธโ้งามขานาดเลย ไฟนี่เต็ม,มเลยฝน <c oughs> <c oughs>

นี่หอมหอมห,<อ>หิวข้าวแล้วทุกคนโอ้ยน้องเฟสงามไปโอ้หหาันจี๊บป้าทุกคนบงนงางแห่งทานโยข้าวหัวแรกนี่นะ ใันนี่ถล่มเลยป้าไม่อย่างถล่มมาเต้ยอันนี้ตึ๊กถล่มอ่ะตึ๊กถล่มเลยทุกคนตึ๊กถล่มเออบูแมนมันมันนั้นมันกำลังซตอมแสง กำร,ร,รันซ่อมแปลงตัวนี้คาเฟ่นงามคาเฟ่นงาม คือข,ขัด,ดีขนาดเลยน้ำขาของเมืองฮานอยกันนะ

เดี๋ยวจะขาจะมาถงเรื่องนุ 安全套。 เกิงมดมงูวะข้อปต่ยานขนาดมีแต่เสียงแก่รถเ้ย์ข้อคามสักแห่ง เก่งนี่ก็คือคักดีเนาะเขีร์นื้อดองวนไหมอ้แต่ยานขนาดเลยขี่อกไ,ไวเลยโลกนะอ้ทุกคนอันนี่ห้ามบุญจ่าเต็มเลยนี่เขาตองไม่กินบุญจา่าห้ามดังทุกคน น,นี่เป็นฮ้านซิช่ไครับมิเซรีนเน,ะเนาะคือฮัลทตัวนี้นี่เองโหอันรวะนี่แล้วขึ้นเข้าไปในฮ้านกันทุกคนป้า,าน้อยอจิ้มทอดดิ แซ่บขนาดเลยทุกอ,อย่าจะไปเผชิญกันทานกะเข็ดแคบหนึง่งนะทานในน้อยสะดุดขนตังหนังกับซิโบมีนะทานมาให้น้อยว่าแต่มีแอะเน,นาะ กอนนี่นะบุญบุญจ๋านี่นะบุญจ๋านี่ที่ไหนกี่สั้งที่ไหนลีเาเอาะบุญแหนมใจเนาะเลเอีดเลกินน้ำเออบุญแหนมใจก็บุญบุญแหนมใจนี่บุญแหนมชัวบี่อลนะโอ้นี่ปูนี่ปูอันนี้อันนี้อันนี้ปู มีมิชลินไกด์ฮาโนยเนาะเป็นห้านที่ได้ 2000, มิชลินสองพันแซ่บไกวนกลกระลังตีไวาอแซ่เนาะนี่ทุกคนบุญจ่ายมาแล้ว<ป>บุญจ่าย บุญจาบุญจา่เอาแฮเอันมันี้มันปูเนาะอันนี้มันปอุญ่อบนี้ดีอมกอันนี้มันบุญจาท้านดังเป็นขอบุญนอันี่นี้เป็นซีนมีแอร์ูด แี่พอทานนี่หวานดจอุกอะนใแต่ยงนั้นนี่เป็นน้ำอย่างกระปงอันนี้เันปูนะเนี่ยน้ำหมักแหว้ไมซิมมงดูมีแบบีอแบบนี้นาครับเซฟบาเดี๋ยวราทานแหนมเรียงมาซาซิหวานนะ อาหานบานี้าต้องเอาขุบนีใค่นี้คเพ่อนห้ามิสซิลีนติดเต่ามีหลายฮัต้องมึาฮมิสซิลนติดเ่ลองชิมมือดิเซฟไปไหนตอนบาร์ติดบาร์เซฟดูแล้วอ็ต้องใส่ใส่น้ใส่น้ำพิเศษขอบุญใส่ทนี่ล้มา้องนพรเีนตัว้ คนอันนี้เมนนยอโอ้ยมีจิตเตได้ตัวนี้คือบอกกันไยว่านไม่อาเนปกันถามเลยไม่พวกเมนโมเมนยู่แล้ว D C K ดิเดเป็นอันนี้วังาร์ทพีวิซีที่จะพูดแนวๆสมองอันนี้เมนยอจังเร่องาจ่าย มันเรียว่าน네นะะมันเียต่บุญจ่ายบุญจ่ายเมทก่ัวนี้มาแซ่เราขาวสีห้ายหัวทุกคนตอนนี้ห้ากินข้าอยู่ฮาไในแล้วหมดแล้วเนาะราคา3 6 0แสนหพโดงนะทุกคนเป็น้านที่ได้มิซูลิน แต่ว่ามันแล้วแต่ถ้าท่านเปลือกมากครับจะคือกินกินได้อ่ะแต่ว่านี่โบหมากเนาะกับกินส่วนย,อยอ่อขาวแลอยอจืดนะโค้ดแซมใ<อ>น,นการสังเกตเพิ่อเวลาที่พักเหลืออยู่ในกระตานะเขาเจ้าของเหลือกเขาเจ้านะเขาจเจ้าไปใส่ในเอ็นเออพักอยู่พันธะเนาะมันเหลือกแหละเขาจเจ้าไปใส่ในอ็นกระตากคือเราไม่ให้คนใหม่ต่อซึ่งโบเวิร์กเลยเปื่อนหลายไป วันนี้ต่อไปฮอกสซีไปที่ฮานอยเทนสตรีมนะทุกคนพน,นัยงานประธานเลยฮานอยเทนสตรีมต้องแหมเอยน้อยส์ เป็นบ้านน้อยๆเลยโหเว้ยค้านขายยาแต่ถ้าเป็นเสียทางเล็กๆอะนักท่องเที่ยวกัเต็มนี่เป็นตลาดหรอข้างหน้านี่เป็นตลาดหรอทางดา น <c oughs> ตลาดหางดาเนี่เต็งเดียวเออห้างเป็นห้าง <c oughs> ปิดหรือเะห่าหางดาตลาดเออ <c oughs> ห้างห้างห้างหางดา <c oughs> ห้างหางดา แถวนี้ก็งานไปทุกคน,ใ,นใกล้ๆห้างเลยข่าวสกายบาร์โออยู่ทางนี้เป็นสกายบาร์อะไรต่อก็่งซื้อวะ มาอห้ิดท่าอิดทา่ทาลอก<า>ลองอน้องถึงคนใครเนี่ยใครแต่ฝนสาลวละโอ้ให้น่าเป็นโบสทุกคนฮนะอยชันตินหลังฮานอนเป็นโบทคริสเตียนบอกว่า <c oughs> โบสถ์โบสถ์ผีเสื้อเนี่ยนี่งามขนาดเลยแถวนี้เงียบแถวนี้มันวัดมันวัดจีนแถวนี้เป็นเนมียบันมีข้าวหน้าหามีมีแหยนดแต่วันยิ่ยม เม,มโอ้ทุกคนแถวนี้ก็กคือคันด,ดีข้างยาวมาข้าแถวไหนบุ้นี่เป็นท้านอาหารติ่มเลยเป็นโซนท้านอาหารของกับเจ้าเนาะ ซาบูอันนี้เจ๊เสาห่างพันยูเข่าสวยนี้เท่ไทยห้จนไม้หล่นลงเลยเสียงรถไฟมาตเมนี้เชีย